สวัสดีครับผมมันดูทุกท่านอยู่กับช่อง Iconfirm นั่นเองนะครับ อยู่กับรายการจรวดกระดาษ อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสอนพับจรวดที่มีชื่อว่า flyer นะครับ จะคล้ายๆกับแบบ Sky King นะครับ แต่ Sky King จะล่อนนานกว่าเนาะ แต่นี้จะล่อนนิ่งกว่าแต่นานไม่เท่านะครับ โอเค เราไปเริ่มกันเลยครับผม เมื่อกี้ผมพับไปแล้วแต่พับผิดนะครับ ก็เลยใช้กระดาษแผ่นเดิมครับ ไม่ทิ้งครับ ใช้ใหม่ได้ครับผม มาฮะ พับเข้ามาได้เลยทั้งสองฝั่งเนาะ รึบ แบบนี้เลย พอเราได้ในลักษณะแบบนี้ใช่แล้วใช่ไหมครับ ให้เรากางออกนะครับผม เสร็จแล้วเราพับให้ตรงเส้นแบบนี้นะครับ คล้ายๆแบบสกายคิงเลยนะครับผม นี่แบบนี้ลงมาทั้งสองฝั่งพับเข้ามา เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ทุกคนจะเห็นเส้นเก่าตรงนี้นะครับ ให้เราพับลงมาตามเส้นเก่าอย่างนี้ เราจะได้ในลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะพับลงมาอีกที อีกชั้นหนึ่งนะครับ อีกชั้นหนึ่ง ปึ๊บ ทั้งสองฝั่ง ตอนนี้รูปร่างมันจะคล้ายๆกับบูมแมลง แล้วก็จะแข็งนิดนึงนะครับ เพราะว่าเราพับไปหลายทบแล้วนะ เออ มันก็จะแข็งแข็ง พอได้ในลักษณะแบบนี้แล้วให้เรากางออกนะครับผม ในลักษณะแบบนี้ แล้วก็จัดให้มันเท่าตรงกัน เท่าตรงกันน่าจะได้นะ เสร็จแล้วเราก็พับ ลงมานะครับผม ทั้งสองฝั่งเลย ชึบ แบบนี้นะครับผม แล้วก็พับขึ้นไป ชึบ เสร็จเรียบร้อยครับผม เราจะไม่พับหัวเข้านะ มันจะเป็นในลักษณะประมาณนี้เลย โอเคครับผม นี่ฮะ สวยๆครับ อย่างนี้เลย แบบนี้นะครับ โอเคครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ไลค์แชร์ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ